สวยจังเลย
พี่เฟิร์นดูนี่โบสวยไหมคะ
อะไร งั้นงั้นแล้วจ้ะกระเช้าสวยกว่าเยอะเอ๊ะ
สวยเหมือนฉัน
ไม่
สวยอยู่ตรงไหนอ่ะ
ฝั่งนี้ละกัน
โอเค
ว่าไงสาวๆแม่ปิดสวิตช์ไฟดึงปลั๊กไฟออกหมดบ้านแล้วไปเยี่ยมคนป่วยกันดีกว่า
อะไรแม่ไปเยี่ยมพี่กอบแค่เนี้ยใกล้ๆทำไมต้องปิดไฟทั้งบ้านด้วย
ไม่ได้หรอกลูกต้องประหยัดพลังงานไฟฟ้าถึงจะไปข้างบ้านก็เถอะเราก็ต้องปิดสวิตช์ไฟปลั๊กไฟให้เรียบร้อยลูก
โอเคโอเคโอเค
ไป
สวยและ
สวยมาก
ไง
เหมือนจะสวยเลยนะ
โอ้โห
ไป
ใครทำอ่ะลูกใครทำ
ไปดีกว่า ฉันเอง
ช่วยกันค่ะ
ไปแล้ว
ไปลูกไป
ไป
ลืมลืมปิดไฟปิดเองก็ได้ค่ะ กระเช้าฮัลโหลโอเคหยิบเองก็ได้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะป้าวิภา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณบี หนูเฟิร์นหนูซาร่า ขอบคุณมากนะคะที่มาเยี่ยม
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ เชิญตามสบายค่ะ
สวัสดี เป็นไงบ้างก๊อฟได้ข่าวว่ารถชนขาหักตั้งหลายวัน นี่ถ้าคุณป้าวิภาเขาไม่มาบอกเนี่ย ก็ไม่มีใครรู้เลยนะ
ก็รู้ไงว่าเดี๋ยวแม่เราต้องไปบอก ขอบใจนะที่มาเยี่ยม
จ้า
ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากแล้ว แต่ขาหักสองข้างเนี่ยดิ แย่เลยอะ
โอ้โหไปไหนไม่ได้เลย
ใช่
อยู่บ้านเบื่อเลย
ไปไหนไม่ได้เลย
แต่ก็ยังดีนะ ที่คุณหมอสั่งเตียงไฟฟ้ามาให้ใช้ ปรับลุกขึ้นมากินอาหารได้เลย ไม่อย่างนั้นอ่ะป้าไม่มีแรงพยุงก๊อฟขึ้นมานั่งหรอก
หูยมีเตียงไฟฟ้าด้วยอำนวยความสะดวกทุกอย่างเลยนะคะ ใช่
พูดถึงไฟฟ้านึกขึ้นมาได้เลย ยังไม่จ่ายค่าไฟฟ้าเมื่อเดือนที่แล้วเลยอ่ะ โอ้ว่าจะไปจ่ายสัปดาห์ที่แล้วนะ ก็มัวแต่ยุ่งยุ่งเลยลืมเลย
อ้าวยังไม่ได้ไปจ่ายอีกเหรอ
ใช่
นี่ใบแจ้งค่าไฟฟ้าเดือนใหม่จะมาอีกแล้วนะ
โอ้
ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ถ้าไฟถูกตัด เดี๋ยวหนูเนี่ยจะช่วยลากเตียงไฟฟ้าพี่กอบเนี่ยไปดูแลที่บ้าน
ไม่เป็นไรหรอกลูก บ้านป้าน่ะ ได้รับสิทธิ์การยกเว้นการงดจ่ายค่าไฟฟ้า เพราะป้าไปลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์จากการที่มีผู้ป่วยที่ต้องใช้ไฟฟ้าในการเดินเครื่องมือทางการแพทย์ เพื่อการรักษาพยาบาลค่ะ
ฮะ สิทธิยกเว้นการงดจ่ายไฟ
ใช่จ้ะ
เป็นมาตรฐานการให้บริการของกกพหรือคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเขากำหนดให้การไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้ป่วยที่ต้องการใช้ไฟฟ้าในการเดินเครื่องมือทางการแพทย์เพื่อการรักษาพยาบาลค่ะแม่
เอ้าแล้วมันพิเศษยังไงลูก
ก็มันพิเศษยังไงเพราะว่าถ้าสมมติว่าอย่างเราเราใช่ไหมถ้าเราไม่จ่ายค่าไฟเนี่ยทางการไฟฟ้าเขาจะส่งหนังสือมาเพื่อแจ้งเตือนให้เราจ่ายค่าไฟหากไม่ไปชำระในเวลาที่กำหนดก็จะถูกงดจ่ายไฟใช่ไหมแม่
ถูกต้อง
หรือในกรณีที่บ้านมีผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้ป่วยที่ต้องการใช้ไฟฟ้าในการเดินเครื่องมือแพทย์เพื่อการรักษาพยาบาลเนี่ยก็จะถูกละเว้นไว้ถ้าเรายังไม่ไปจ่ายค่าไฟหรือว่าไม่มีเวลาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังจะจ่ายไฟให้ตามปกติจ้ะ
ฮะ มีงี้ด้วยเหรอ ไม่ต้องจ่ายค่าไฟเหรอ
อืมไม่ใช่ไม่จ่ายแต่ว่ายืดระยะการจ่ายเป็นสามรอบบิล
อ๋อเดือนแรกไม่จ่ายก็ไม่ถูกตัดไฟเหรอลูก
ถูกต้อง
เดือนที่สองไม่จ่ายก็ไม่ถูกตัดไฟ
ถูกต้อง
แต่ถ้าเข้าเดือนที่สามแล้วไม่จ่าย
ก็ต้องถูกตัดไฟเหมือนผู้ใช้ทั่วไปนี่แหละจ้ะ
อ๋อ
เอ๊ะปวิภาหนูมีข้อสงสัยข้อหนึ่งค่ะ
สงสัยอะไรอะลูก
คือก๊อฟเนี่ยก็เพิ่งเกิดอุบัติเหตุได้ สี่ถึงห้า วันเองทำไมพี่ก๊อฟเขาได้สิทธิ์ยกเว้นการงดจ่ายไฟเร็วจัง
อ๋อคืองี้ลูกป้าเป็นโรคหอบหืดเรื้อรังมานานน่ะเวลานอนหายใจไม่ค่อยสะดวก คุณหมอก็เลยสั่งเครื่องผลิตออกซิเจนน่ะมาไว้ให้หายใจเวลาตอนนอนน่ะป้าก็เลยเอาใบรับรองแพทย์อ่ะไปขอสิทธิการไฟฟ้ามาตั้งนานแล้วจ้ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
แล้วไปทำเรื่องขอสิทธิ์ยกเว้นการงดจ่ายไฟฟ้ายากไหมคะ
ไม่ยากก็ไปที่ทำการไฟฟ้าในพื้นที่ใช้เอกสารไม่กี่อย่างสำเนาบัตรประชาชนของผู้ใช้ไฟฟ้าแล้วก็ผู้ป่วยสำเนาทะเบียนบ้านใบรับรองแพทย์อายุไม่เกินหนึ่งเดือนใบแจ้งค่าไฟฟ้าเดือนล่าสุดเท่านี้
เราได้สิทธิ์เฉพาะผู้ป่วยเหรอคะ
ใช่แม่ บ้านที่จะขอใช้สิทธิ์ยกเว้นการงดจ่ายค่าไฟในกรณีนี้ได้เนี่ยต้องเป็นบ้านที่มีผู้ป่วยที่แพทย์ยืนยันว่าจำเป็นต้องใช้ไฟฟ้าในการเดินเครื่องมือทางการแพทย์เพื่อการรักษาพยาบาลเป็นประจำทุกวันแล้วก็ไม่จำกัดอายุนะอายุเท่าไหร่ก็ได้
โหดีจังเลยเนาะมีสิทธิพิเศษแบบนี้ด้วย บ้านที่มีผู้ป่วยเนี่ยจะได้อุ่นใจ เพราะว่าถ้าเรายังไม่ได้จ่ายค่าไฟเนี่ย ไฟก็จะไม่ถูกตัด
ใช่ กกพเนี่ยเขาถือว่าเนี่ยเป็นมาตรฐานที่ให้บริการของการไฟฟ้าที่ยื่นมือมาช่วยประชาชนให้ได้รับประโยชน์แล้วเราเนี่ยก็ต้องตอบแทนการไฟฟ้าโดยการที่ไปจ่ายเงินให้ตรงวันกันด้วยนะจ๊ะ
ดีจังเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะคุณป้าวิภา เดี๋ยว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 ใบแจ้งค่าไฟอยู่ไหนคะคุณป้าวิภา
หนูซาร่าจะไปจ่ายให้ป้าหรือจ๊ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวหนูจะอาสาไปจ่ายค่าไฟให้คุณป้าวิภาเอง คุณป้าวิภาจะได้เวลามาดูแลพี่ก๊อฟซึ่งป่วยอยู่ แต่
แต่แต่ว่าซาร่าของเงินด้วยค่ะป้าวิภาซาร่าไม่มีเงินหรอกค่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะรีบวิ่งไปจ่ายให้เลยของมันนี่
ค่ะ
ได้เลยค่ะรอเดี๋ยวนะจ๊ะ
ได้เลยค่ะ